สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับอสมอสสครับ ครั้งต่อไปรับเงินวันที่เท่าไหร่บ้างครับ เดือนสิงหาคม 2564 ครับ จะมีการรับเงิน 2 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 วันที่ 13 สิงหาคม 2564 รับค่าป่วยการ 1,000 บาท เป็นค่าป่วยการของเดือนกรกฎาคม 2564 โอนเข้าบัญชี 1,000 บาท 13 สิงหาคมนะครับ ส่วนครั้งที่ 2 เป็นการจ่ายเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ของเดือนกรกฎาคม 500 บาท อันนี้ต้องรอฟังวันที่อย่างเป็นทางการจากกรมบัญชีกลางก่อนนะครับ โดยปกติในแต่ละเดือนจะจ่ายวันที่ 18 ของทุกเดือนนะครับ แต่ว่าของเดือนสิงหาคมเราจะยังไม่พูดว่าวันที่เท่าไหร่ เพราะรอรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากกรมบัญชีกลาง จะเรียนมาให้ทราบอีกครั้งนะครับอสมทุกคนทุกท่าน แต่ท่านได้เงินในเดือนสิงหาคม 2 ครั้งอย่างแน่นอน เพราะค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้แล้วอีก 3 เดือนติดต่อกันก็คือให้ 500 ในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาครับอนุมัติไว้แล้ว 3 เดือนนะครับ เดือนละ 500 นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตข้อมูลข่าวสารวันจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 วันที่ที่แน่ชัด จะอัปเดตข้อมูลให้อสมอสสรับทราบอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ